มอสปฏิภาณอยู่อย่างพอเพียงขับรถจักรยานยนต์ไม่เคยรู้เมียเป็นเศรษฐีหลังจากที่มอสปฏิภาณเคยประกาศตามหาบ้านโบราณเพื่อนำมาสร้างสตูดิโอสำหรับถ่ายละครโฆษณาพรีเวดดิ้งและอีเวนต์ต่างๆล่าสุดก็ได้ออกมาเผยความคืบหน้าในรายการมอสปฏิภาณได้เผยถึงจุดเริ่มต้นการสร้างสตูดิโอแห่งนี้ว่าครอบครัวของภรรยาเกมดวงพรมีที่ดินติดริมแม่น้ำบางปะกงเลยมาคุยกันว่าตรงนั้นจะทำอะไรกันดีตอนแรกคิดว่าจะทำฟาร์มร้านอาหารแต่ก็ต้องใช้คนเยอะเลยคิดว่ามาทำสตูดิโอดีกว่าเพราะไม่ต้องใช้พนักงานเยอะแค่มีคนดูแลคอยช่วยจัดคิวให้ซึ่งคาดว่าจะเปิดช่วงมกราคมปีหน้าอีกประมาณสามเดือนโดยตอนนี้สร้างได้ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกำลังจะเริ่มทาสีใส่ไฟทำพื้นสำหรับตัวบ้านก็ใช้วัสดุจากบ้านไม้เก่ามาสร้างซึ่งง่ายและใช้งบน้อยกว่าการใช้ไม้ใหม่โดยหลังแรกเป็นบ้านโบราณจากจังหวัดปราจีนบุรีและอีกหลังได้มาจากเจริญนครพร้อมตั้งชื่อว่าบ้านขจรจิตโดยนำชื่อคุณพ่อคุณแม่ของภรรยามารวมกันนั่นเอง